สิ่งที่บอกเราจากเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อคุณหลีกเลี่ยงการผ่านอุปสรรคที่ยากๆหรือเส้นทางที่มันยากๆเนี่ยนะครับคุณจะสูญเสียศรัทธาในตัวเอง การมีความมั่นใจมากขึ้นจะต้องมีความกล้าหาญมากขึ้นด้วย คุณจะต้องซื่อสัตย์อย่างเต็มที่ต่อสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่และสิ่งที่คุณอยากจะไปจริงๆคุณต้องปรับกรอบอัตลักษณ์ของคุณซ้ำๆปรับไปเรื่อยๆมันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้นะครับแต่ขอเน้นอีกครั้งว่าความมั่นใจความโอหังนี่ไม่เหมือนกันนะฮะต้องแยกสองอันนี้ให้ออกซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์มากในการที่เราจะต้องคิดถึงมุมที่ว่าเราพยายามที่จะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองอยู่เสมอๆด้วย
Mission To The Moon podcast.
Brought to you by Shutterstock สร้างสรรค์อย่างมั่นใจ ขับเคลื่อนด้วยพลัง AI ตามจินตนาการ เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ถึงเวลาของเจ้าของธุรกิจและผู้นำองค์กรยุคใหม่ที่อยากสร้างความเติบโตและมั่นคงให้ชนะทุกสนามธุรกิจห้ามพลาดกับหลักสูตรออนไซต์เนื้อหาเข้มข้นทุกวันเสาร์ตลอด 7 สัปดาห์ อัดความรู้ครบเครื่องเรื่องการบริหาร มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนและสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมเส้นทางธุรกิจและวิทยากรเชี่ยวชาญแนวหน้าของวงการอีกมากมายนะครับใน Ultimate Business Bootcamp for Entrepreneurs and Executives อ่านรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือ Line Official at Mission to the Moon แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้เอาบทความแบบชิลๆมานั่งคุยกันนะฮะของ Curtis Pike ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่เขียนบทความและผมก็ตามอยู่บทความที่ชื่อว่า Here's what you must do if you're lacking confidence นะครับสิ่งที่คุณต้องทำถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจนะครับ ความมั่นใจเนี่ยมันเหมือนกับความไว้วางใจนะครับสร้างยากทำลายง่ายเหมือนชื่อเสียงด้วยนะครับ คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายนะถ้าเกิดว่าคุณขาดความมั่นใจเพราะว่าความสำเร็จต้องผ่านอุปสรรคที่ท้าทายให้คุณน่ะ เป็นคนที่บอกว่าคุณจะทำได้โรเบิร์ตโบลต์เคยกล่าวไว้ว่าเราไม่ได้ถูกขัดขวางจากเป้าหมายโดยอุปสรรคนะ แต่เราถูกขัดขวางจากเป้าหมายโดยเส้นทางที่ชัดเจนที่จะไปสู่เป้าหมายที่ด้อยกว่านะครับ โรเบิร์ตโบลต์เนี่ยเขาชี้ให้เห็นแนวโน้มของคนส่วนใหญ่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะลองทำอะไรบางอย่างล้มเหลวแล้วก็หมดศรัทธาหรือเจอสถานการณ์ที่ยากแล้วก็ยอมแลกอนาคตในอุดมคติที่พวกเขาอยากได้เนี่ย เพื่ออนาคตที่ด้อยกว่าแต่ว่ามันชัดเจนมากกว่า นะครับเขาบอกว่าทั้งสองสถานการณ์เนี่ยพวกเขาล้มเลิกความตั้งใจและด้วยการกระทำแบบนี้ความมั่นใจของเขาก็จะลดลง ในอีกคำพูดหนึ่งนะฮะเบนจามินฮาร์ดีกล่าวไว้ว่าเมื่อความมั่นใจของคุณลดลงอนาคตของคุณก็หดหายไปนะครับ สิ่งที่บอกเราจากเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อคุณหลีกเลี่ยงการผ่านอุปสรรคที่ยากๆหรือเส้นทางที่มันยากๆเนี่ยนะครับคุณจะสูญเสียศรัทธาในตัวเอง การมีความมั่นใจมากขึ้นจะต้องมีความกล้าหาญมากขึ้นด้วยคุณจะต้องซื่อสัตย์อย่างเต็มที่ต่อสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่และสิ่งที่คุณอยากจะไปจริงๆคุณต้องปรับกรอบอัตลักษณ์ของคุณซ้ำๆปรับไปเรื่อยๆมันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้นะครับ แล้วเราก็พูดถึงว่าแล้วมันมีอะไรบ้างที่ต้องทำนะฮะอันที่หนึ่งคือคุณต้องจริงใจ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ C.S. Lewis เคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณมองหาความจริงท้ายที่สุดคุณอาจจะพบความสบาย แต่ถ้าคุณมองหาความสบายคุณจะไม่ได้ทั้งความสบายและความจริง มีแต่คำโกหกที่ฟังดูดีกว่าความคิดลมๆแล้งๆในตอนแรกและความสิ้นหวังในตอนจบ นะครับ หนึ่งในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือเรา ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง นะครับไม่ซื่อสัตย์ว่าจริงๆเราอยากจะได้อะไรนะครับ บางทีเนี่ยพอเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยนะครับเราก็ พยายามที่จะเบลอชีวิตตัวเองไปบางคนก็ใช้วิธีการทำให้ตัวเองช้าๆไป นะครับโดยการอาจจะ ใช้ อะไรก็ตามที่มันเสพติดทั้งหลายนะไม่ได้พูดถึงสารเสพติดอย่างเดียวนะทุกอย่างนะที่มันเสพติดทั้งหลายเพื่อให้ชีวิตมันเบลอๆไปเพื่อที่คุณจะ ซ่อน แผลที่ว่า เฮ้ย เราไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองพอที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันยาก นะฮะมันยากที่คุณจะซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ เลือกที่จะเป็นในตัวตนที่แท้จริงของคุณจริงๆเขาบอกว่าสิ่งที่พอจะช่วยเรื่องนี้ได้นะฮะ มี 2-3 อย่างเขาบอกว่าหนึ่งก็คือว่าคุณต้องเขียนบันทึกนะฮะว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณเจอสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆเนี่ยนะครับมันคืออะไรคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นหากคุณใช้สมาธิในการเขียน นะครับ บันทึก แล้วก็ดูพัฒนาการต่างๆอันนั้นขั้นที่หนึ่งอันที่สองคือ เมื่อคุณเจอวิกฤตนะฮะคุณต้องหาคนช่วยนะครับ ถ้าไม่มีให้ไปหานักจิตบำบัดนะครับคือทุกคนเนี่ยนะครับต้องการกำลังใจจากใครสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าการซื่อสัตย์ต่อตัวเองเนี่ยนะครับมันเป็นความท้าทายนะมากๆนะฮะ คือการซื่อสัตย์ต่อตัวเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่านิยามของมันคืออย่างนี้ความท้าทายที่แท้จริงของชีวิตคือการใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มที่ควบคู่ไปกับการรับผิดชอบอย่างเข้มข้นและซื่อสัตย์ ต่อตนเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นะฮะ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยมันมีงานวิจัยหนึ่งบอกว่าหนึ่งในความเสียใจ5อันดับแรกของคนที่จะตายซึ่งเข้าใจว่ามาจากหนังสือเล่มที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนี่แหละนะครับ1ใน5อย่างนะเขาบอกว่าที่เขาเสียใจนะคนที่กำลังจะตายบอกว่าฉันหวังว่าฉันจะกล้าใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับตัวเองไม่ใช่ชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวัง การซื่อสัตย์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการต้องอาศัยความกล้านะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่เป็นอย่างนั้นคุณจะไปเลือกอีกทางหนึ่งนั่นก็คือยอมรับบางอย่างที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณสมควรได้ นะ ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางถ้าคุณ กล้าพอที่จะ ทำในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ก้าวข้าม ความกลัวต่างๆที่ทำให้คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองในสิ่งที่คุณอยากได้ นะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธีการที่คุณมองตัวเองด้วยถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นนะครับเรามีคำพูดหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่ามันผมชอบมากเราไม่ได้มองโลกตามที่มันเป็นแต่ว่ามองมันตามที่เราเป็นคือตัวเรานี่แหละเป็นคนที่จะบอกว่าโลกเป็นยังไงและเนื่องจากอัตลักษณ์เนี่ยมันมีพลังมากๆดังนั้นคุณจะต้องระวังให้ดีว่าคุณนิยามตัวเองว่ายังไง นะครับ คุณควรจงใจที่จะคิดถึงอัตลักษณ์ของตัวเองผ่าน3อย่างคืออดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับคุณต้องเลือกอย่างมีสติว่าคุณจะเป็นใครแทนที่จะปล่อยให้ชีวิตมันมาติดป้ายกำกับเรา วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการทำเช่นนี้คือ การให้อนาคตของคุณเนี่ยนะครับ ที่คุณมองภาพไปเห็นเนี่ยเป็นตัวกำหนดอัตลักษณ์ของคุณนะครับถ้าจะสรุปสั้นๆก็คือว่าระบุตัวเองกับคนที่คุณวางแผนที่จะเป็นเมื่อคุณปล่อยให้อนาคตของคุณกำหนดอัตลักษณ์คุณจะเริ่มเห็นอนาคตของคุณอยู่ทุกที่นะครับเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอยากได้รถสักคันหนึ่งอะเมื่อคุณทำให้รถคันนั้นเกี่ยวข้องกับสมองคุณด้วยการพูดถึงมันหรือว่าต้องการมันหรือคิดถึงมันบ่อยๆเนี่ยนะครับคุณจะเริ่มเห็นมันอยู่ทุกที่นะครับนั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครขับรถแบบนี้มาก่อน อันนี้เป็นวิธีการทำงานของสมองนะฮะ คุณไม่เห็นเพราะคุณไม่ได้สนใจต่างหากคุณจะเห็นแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนี่คือเหตุผลว่าคุณต้องเป็นคนกำหนดอัตลักษณ์ของตัวเอง โดยดึงจากอนาคตมาฝึกให้ตัวเองเห็นในสิ่งที่คุณอยากเห็นด้วยการมีสติในการนิยามตัวเองอยู่เสมอนะครับและพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเราอยากเป็นแบบไหนไม่ต้องปิดบังมันนะครับเมื่อคุณเริ่มบอกคนรอบตัวคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ การกระทำ มันจะเริ่มสอดคล้องทัศนคติของคุณที่มีต่อโลกจะเริ่มก่อตัวขึ้นตามวิสัยทัศน์ของอนาคตของคุณ แล้วเชื่อหรือไม่ว่าวิวัฒนาการนี้เนี่ยนะครับจะช่วยคุณมีความมั่นใจอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือว่าความเป็นเลิศเนี่ยนะครับต้องอาศัยความพยายามตั้งใจ และมีแผนนะครับ แล้วก็มันจะยากขึ้นด้วยเรื่อยๆนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินกฎ 10,000 ชั่วโมงของ Malcolm Gladwell ใช่ไหมแต่มันก็มีคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่กฎ 10,000 ชั่วโมงนะแต่มันเป็น 10,000 ครั้งนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าการทำอะไรสักอย่าง 10,000 ชั่วโมงไม่ได้หมายความว่าคุณจะเก่งหรือพัฒนาขึ้นนะคุณอาจจะไปยิมมา5ปีแต่มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นนักกีฬาโอลิมปิก นะครับหรือ10ปี20ปีด้วยซ้ำแต่การที่คุณจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกได้เนี่ยนะครับ มันคือความต้องการที่จะก้าวหน้าจริงๆนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ทำซ้ำอย่างเดียวแต่คุณต้องทำซ้ำอย่างมีแผนก้าวหน้าและต้องยอมรับว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับการกระทำของคุณต้องผลักดันคุณไปในทิศทางที่ต้องการไม่ใช่การย่ำอยู่กับที่ถ้าใช่ผมเสริมตรงนี้นิดนึงก็คือว่า เวลาทำงานเนี่ยนะครับซึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ เพื่อนผมแล้วก็เราทำงานด้วยกันด้วยเนี่ยนะฮะ CMO ของศรีจันทร์เนี่ยพูดเสมอว่า เรา บางคนทำงาน1ปี10ครั้งบางคนทำงาน10ปีไม่เหมือนกันนะประสบการณ์10ปีคือคุณทำของที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีแผนทิศทางที่ชัดเจน ทำงาน1ปี10ครั้งก็คือทำมันเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะแล้วก็ทำมา10ปีนะครับซึ่งไม่เหมือนมันแตกต่างกันมากมันเกี่ยวกับความมั่นใจของเรายังไงเพราะว่าการสร้างความมั่นใจของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเมื่อเราทำอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณผ่านด่านไปเรื่อยๆดังนั้น การทำตามกระบวนการในที่นี้ไอ้หมื่นชั่วโมงหรือ10,000 ครั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณต้องชัดเจนว่าคุณกำลังจะไปไหนและคุณต้องยอมรับได้ว่า มันจะต้องมีแผนมันจะต้องมีการพัฒนามันต้องมีตัวชี้วัดและมันจะยากขึ้นเรื่อยๆดังนั้น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับคุณจะต้องทำแบบนี้อย่างมีวินัยยากขึ้นและอัตลักษณ์ของคุณจะมาจากอนาคตภาพของคุณที่คุณเห็นการสร้างความมั่นใจต้องอาศัยความกล้าหาญมันต้องการให้คุณเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตัวคุณซื่อสัตย์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่คำนึงถึงว่า จริงๆแล้วคนอื่นเขาจะ พยายามจะบอกคุณว่าอะไรหรือสังคมด้วยซ้ำเนี่ยนะครับคุณต้องเปลี่ยนวิธีการมองตัวเองฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเสริม ความเชื่อมั่นในอัตลักษณ์ใหม่ของเรานะครับ ไม่มีอะไรง่ายเลย นะฮะแต่ ถ้าทำได้จะมีประโยชน์มากผมจะบอกว่าความมั่นใจเนี่ยนะอันนี้ปิดท้ายไม่ได้อยู่ในบทความนะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า ผมเชื่ออย่างนี้นะฮะอาจจะถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าความมั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาเรา project ออกมา ในสิ่งที่เราทำการพูด อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างนะครับไม่ได้หมายความว่าความมั่นใจกับความโอหังนี่ไม่เหมือนกันนะต้องแยกให้ออก ความมั่นใจคือ เรามีของแล้วเรามีวิธีการเรามีของด้วยเรามีวิธีการ project ออกมาด้วยนะครับถ้าเราไปดู ผู้นำต่างๆเนี่ยนะฮะเขาจะมีความมั่นใจเป็นหนึ่งใน คุณสมบัติหลัก นะครับไม่ว่าคุณจะเป็น CEO หรือว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนักกีฬาที่เก่งๆความมั่นใจเนี่ยมันจะ project ออกมาในแววตาในท่าเดินท่านั่ง และอะไรแบบนี้แต่ขอเน้นอีกครั้งว่าความมั่นใจความโอหังนี่ไม่เหมือนกันนะฮะต้องแยกสองอันนี้ให้ออกซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์มาก ในการที่เราจะต้องคิดถึงมุมที่ว่าเราพยายามที่จะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองอยู่เสมอๆด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องอยากจะมาขอความช่วยเหลือครับ คือใครที่ฟัง Mission To The Moon บ่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้กด subscribe ซึ่งจริงๆเรามีเยอะมากเลยนะฮะ เราดูstat หลังบ้านเนี่ยประมาณ 60%เลยนะ หลายท่านที่ฟังให้เกียรติกับเรามากนะครับ แต่ว่าเราขอแรงอีกนิดนึงนะครับ เพียงกดปุ่ม subscribe ให้เรานะครับ เราจะพยายามพา Mission to the Moon เนี่ยไปให้ถึง 1 ล้าน subscriber ให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากชวนทุกคนมาสมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership กันนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาก ๆ เลยนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมาย เฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครและอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ มาสมัครกันเยอะ ๆ นะครับ
Mission To The Moon podcast.
Brought to you by Shutterstock สร้างสรรค์อย่างมั่นใจ ขับเคลื่อนด้วยพลัง AI ตามจินตนาการ เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ถึงเวลาของเจ้าของธุรกิจและผู้นำองค์กรยุคใหม่ที่อยากสร้างความเติบโตและมั่นคงให้ชนะทุกสนามธุรกิจห้ามพลาดกับหลักสูตรออนไซต์เนื้อหาเข้มข้นทุกวันเสาร์ตลอด 7 สัปดาห์ อัดความรู้ครบเครื่องเรื่องการบริหาร มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนและสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมเส้นทางธุรกิจและวิทยากรเชี่ยวชาญแนวหน้าของวงการอีกมากมายนะครับใน Ultimate Business Bootcamp for Entrepreneurs and Executives อ่านรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือ Line Official at Mission to the Moon แล้วพบกันนะครับ